คือแมตช์สำคัญวันนี้คือคืนนี้กันแล้ว
ค่ะ
ยังไงวันนี้จูบปากคืนดีค่ะ
ครับ อ๋อก็
ยิ่งกว่าจูบปากอีกค่ะ
เออ
ใช่
น่าจะได้กันเร็วๆนี้ค่ะ
<chuckles>
ยังไงยังไงสรุปตอนนี้หายโกรธแล้วเหรอพี่พศ
เพราะที่ผ่านมาก็ยังคุยกันอยู่นะ
ใช
ไม่ได้มีอะไรเลย
่
แต่มันเป็นข่าวไปเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็พอดีมีบทที่เป็นพระเจ้านางตองคิงอะนะครับ อยู่ที่เมืองทิพย์ก็เลยสนใจแตงโมก็เลยถามแตงโมมาเล่นให้พี่หน่อยได้ไหมแตงโมก็มาเล่นให้ครับ
ได้ ก็
อ่ะคุณโมตอนแรกที่
ครับผม
ค่ะ
เขาติดต่อไปยังไงคะ
ก็โอเคค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคือพี่พชร์เนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขารู้สึกว่าเราแบบเอ้ยลำบากหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่พชร์เขาก็จะช่วยเอามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพี่พชร์ค่ะ แล้วก็
ใช่
ไอ้เรื่องเดิมๆเก่าๆอะไรพวกนั้นน่ะมันไม่ได้มีค่ากับเราสองคนแล้วตอนนี้เราแบบมุ่งหน้าทำงานกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
จริงๆอย่างตอนนั้นเองที่ข่าวมันออกมามันดูเหมือนแบบโอ้โหจะแบบจะคืนดีกันไม่ได้เลยอะไร
อ๋อไม่ทะเลาะไม่
เหมือนมาต่าง
แบบเนี้ย
ได้ทะเลาะเลย
คนต่างอยู่กันเลยอะไรอย่างนี้
ไม่มองหน้าเลยเลย
ไม่เดี๋ยวไม่ได้ทะเลาะ
จริงๆ ระหว่างเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรแต่ว่า
ไม่ได้มีอะไร
คนกลางเนี่ยค่อนข้างมี
อ่า
ค่ะแต่ตัวโมกับพี่พชร์เนี่ยปกติคือเมื่อก่อนพี่พชร์เคยช่วยเหลือโมยังไงตอนนี้ อยู่ในกองเราคุยกันสนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ใช่ ไม่มีอะไรเป็นข่าวไปเองนะ
ใช
กลับมา
่
จริง
ร่วมงานกันนี่ก็คือไม่ได้เกรงใช่ไหมครับโม
ไม่เลย
ๆไม่ได้เก่งเหมือน
เออ
ไม่ฮาด้วยฮาด้วยใช
เดิมบ้าๆบอๆเหมือนเดิม ใช่ใช่
มันมีแอบ่คิดตังหงิดตังหงิดถึงข่าวเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะคะ
กลับมารบกวนจิตใจอะไร
โม โมไม่คิดเลยนะโมรู้สึกว่าโมโชคดีมากกว่า
ไม่คิด
ที่โมได้แบบได้พี่พชร์คืนมาอืม
พี่ว่า นะพี่ว่า
ไม่ได้
คนเรามันต้องรู้จัก move on มั่ง
อ่า
อย่าไปอยู่แต่สิ่งเก่าๆอะไรที่มันดีๆเราก็ move on ไปหาสิ่งที่มัน่ดีๆไม่งั้นเราก็จะชีวิตเราก็จะจมปักอยู่กับอดีตอยู่อย่างนั้นครับผม
ใช มันจะทางตันอ่ะอืม ใช่
อ่ะอย่างหลังจากนี้ถ้ามีงานเรียกใช้เขาอีกไหมคะพี่พศ
อ๋อก็บอกไปแล้วถ้าหนังนี้ทำเงินเยอะๆก็จะเรียกแตงโมมา
<laughs>
ทำเงินเท่าไหร่นะแตงโม
ฮะ
ทำเงินเท่าไหร่นะ
พันล้านค่ะ
ว้าย <laughs> แล้วแตงโมไม่ได้เล่นแล้วล่ะ
เออ
<laughs>
กลับมาครั้งนี้คุณโมสวยขึ้นไหมครับพี่พศ
<laughs> สวยขึ้น
หน้าเปลี่ยนไปอีกแล้วนะ
หน้าเข้าที่แล้ว
แต่ว่าก็ไม่ต่างกันไม่ต่างกัน
ใช่
เราเข้าที่ทั้งคู่เออ
หน้าเข้าที่พร้อมกัน
ขึ้นพร้อมกัน
ครับ
เออ
เข้าพร้อมกัน
จริงๆแล้วไม่มีอะไรรักกัน
ใช
เอ่
อ่ะเคลียร์จบเนาะ
อเนาะ
จบจบจบ
หลังจากนี้ไม่มีสาดกันไปสาดกันมาเนาะ
ใช่ ก็คือที่ผ่านมาคือเหมือนเวลาคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเออโมกับพี่พชร์แบบงอนกันหรืออะไรกันก็ถึงวันนี้ถ้าเกิดแบบว่ายังไม่เชื่อกันให้โมขอโทษโมก็ยินดีขอโทษค่ะ
ไม่มีไม่ เคยสาดเลยนะ ใช่ อ๋อครับ
ในฐานะที่โมเป็นเด็กนะอืม
เรื่องที่เราพูดว่าแตงโมอะไรนี้เราก็สอนน้องว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปทำแตงโมพูดอะไรต้องคิดดีๆอะไรเงี้ยไม่ได้คิดอะไรเยอะเพราะสอนกันอยู่แล้ว
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
นะอย่างนี้ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่เข้า
ค่ะใช
โอ่เคขอบคุณค
ใจเราสองคน
จูบ่ปากแล้วหนึ่งค่ะ
ะ
จูบปาก
จูบปากแล้วหนึ่ง ไม่เอาเท้าไม่เอาเท้า
เดียว
ไม่เอาเท้านะ
พอละพอละเจ็บหัวละ ต้องสองมุมละ
หนังต้องดูแต่แรกนะเดี๋ยวไม่รู้นะเดี๋ยวไม่สนุกนะ
โมพี่พศขอห้องใหญ่หน่อยค่ะ เอาพี่ลง